สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังพร้อมทั้งกดไลค์ให้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับไม่ว่าท่านจะมาจากที่ใดก็ตามแต่นะครับเชื่อว่าเราคงมีบุญสัมพันธ์กันจึงได้ มารับชมรับฟังและเกิดความชอบแล้วก็ติดตามกันไปโดยตลอดครับผมก็จะนำเรื่องราวดีๆที่เป็นความจริงคิดว่ามีประโยชน์ ต่อตัวเราไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งใดที่ผมไม่รู้นะครับ ผมก็จะไม่นำมาพูดนะเพราะว่ามันจะทำให้ท่านรำคาญเปล่าๆนะสิ่งใดที่พอรู้ความรู้อันเล็กๆน้อยๆก็นำมาแบ่งปันนะครับเพื่อประโยชน์โดยเฉพาะด้านจิตวิญญาณนี้สำคัญมากเราจะทำอะไรก็แล้วแต่หากเราขาดซึ่งจิตวิญญาณแล้วการกระทำนั้นมันจะฟ้องได้ชัดเจนว่าเรา มีสภาวะจิต เป็นเช่นใดเรามีภูมิความรู้ภูมิธรรมเพียงเช่นใดอันนี้มันมองกันได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมก็ คงจะมองออกว่าสิ่งใดเป็นสิ่งใดนะครับผมก็นำเรื่องราวที่มันจะเกี่ยวข้องกับการฝึกใจส่วนใหญ่เลยนะฝึกใจวิธีการฝึกใจนะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยในแต่ละครูบาอาจารย์ท่านก็มีวิธีการที่แตกต่างกันแต่ว่าหลักสูตร การปฏิบัตินั้น จะทิ้งหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าวางไว้ไม่ได้นะครับส่วนเทคนิคต่างๆก็ไม่เหมือนกันผลการปฏิบัติที่สุดแล้วจะต้องออกมาเหมือนกันทั้งหมดอย่างเช่น นะฮะ ในเรื่องของการปฏิบัติจิตสูงสุดนะครับก็ต้องปฏิบัติจิตของเราให้หลุดจากกิเลส ให้หลุดจากพันธะกิเลสทั้งหมดก็คือการเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระอรหันต์ก็คือ อรหัตตมรรคอรหัตผลในที่สุดก็คือเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานนะครับ ผมเป็นคนที่ มีจิตใจที่รักพระนิพพาน และรักมากมีความเชื่อมากนะครับซึ่งใครจะบอกว่านิพพานมีไม่มีนิพพานศูนย์อะไรผมไม่สนใจแต่ถ้าผมเจอครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับที่บอกว่าสอนให้เห็นพระนิพพานได้สอนให้รู้จักพระนิพพานได้ผมติดตามและไม่ละด้วยนะครับเอากันจนถึงที่สุด ผมเป็นคนประเภทนี้นี่คือส่วนตัวของผมแต่ถ้าผมไปเจอที่ใดที่บอกว่านิพพานศูนย์เท่านั้นแหละผมก็ไม่เอาด้วยแล้วนะครับขึ้นต้นมาแบบนี้แล้วผมจะไปยังไงนี่คือส่วนตัวของผมนะครับส่วนท่านผู้ชมก็อาจจะมีการชอบที่แตกต่างกัน เรื่องของจิตใจนานาจิตตังสำคัญนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่เดินทางมาจากช่องวินัย อาหาร ท่องเที่ยวเรื่องลี้ลับก็ช่องนี้อาจจะชื่อยาวสักหน่อยนะครับหากเพื่อนๆท่านใด อยากจะลองไปติดตามชมดูก็ได้นะครับส่วนตัวผมชอบท่านคุณวินัยคนนี้มากเนื่องจากเขาเป็นธรรมชาติดีนะครับในการ เล่าเรื่องราวต่างๆเรื่องคาถาอาคมอะไรต่างๆนะครับวินัย ท่องเที่ยวอาหารเรื่องลี้ลับ นะครับลองไปกดติดตามแล้วเข้าไปรับชมรับฟังดูนะครับส่วนใหญ่คุณวินัยเขาก็จะเล่านะครับเรื่องภาพหน้าจออาจจะ ยังไม่ค่อยเห็นกันนะครับลองไปติดตามมาดูเพราะว่าเราเน้นกันที่เนื้อหาสาระและความเพลิดเพลินมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยเห็นแล้วนี่ทำให้น้ำลายสอเหมือนกันนะครับ คุณวินัยเนี่ยเป็นคนที่มี ใจชอบอาหารคล้ายๆกับผมเหมือนกันรสจะจัดหน่อยประมาณนี้ครับก็ลองไปติดตามมาดูครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพูดในเรื่องของการฝึกใจนิดนึงนะครับขึ้นต้นด้วยการฝึกใจก่อนก่อนที่จะฝึกใจผมก็ขอนำ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแยกระดับปัญญาของคนไว้4ระดับ นะระดับปัญญานะครับไม่ใช่ ระดับจิตใจ นะระดับจิตใจพระองค์ก็ทรงแบ่งไว้4เหล่าก็คือบัว4เหล่านะฮะ แต่ถ้าระดับปัญญาเนี่ยพระองค์ทรงแยกไว้4ชั้นด้วยกันชั้นแรกคือผู้มีปัญญาสูงสุดผมขออนุญาตไม่กล่าวคำบาลีนะครับชั้นแรกก็เลยคือผู้ที่มีปัญญาสูงสุด ผู้นี้ หากกล่าวเพียงหัวข้อธรรมะ ท่านก็จะสามารถเข้าใจในหัวข้อและเนื้อหา กระจ่างทะลุปุโป่ง ตรงไปตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าต้องการนี่คือผู้ที่มีปัญญาชั้นเลิศชั้นสูงสุด ชั้นที่2ก็คือมีปัญญา รองลงมาหน่อยก็คือพูดหัวข้อแล้วยังไม่เข้าใจคือต้องอธิบาย เนื้อหาให้ฟังรอบหนึ่งแล้วจึงจะเข้าใจ นะครับ เมื่อเข้าใจแล้วเขาก็สามารถปฏิบัติจิตจนบรรลุมรรคผลได้ เหมือนกับระดับปัญญาสูง ชั้นแรก ชั้นที่3อธิบายอย่างไร นะครับอธิบายหัวข้ออธิบายเนื้อหาอธิบายแยกแยะให้ละเอียดอย่างไรก็จะไม่เข้าใจนะครับอันนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสบอกว่าเป็นคนที่มี ปัญญาต่ำหน่อยต่ำสุดนะครับประเภทที่4ผู้ที่มีปัญญาประเภทที่4องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสบอกว่าเป็นปัญญาทราม คนเหล่านี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ ไม่เอาดีนะครับจะทำในสิ่งที่เป็นความเลวมีความคิดในสิ่งที่เลวทั้งสิ้นอันนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแยกไว้ทั้งหมด4ชั้นด้วยกันนะครับส่วนเราจะอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่ เราก็สามารถที่จะรับฟังเทศน์ฟังธรรมรักษาศีลเป็นเบื้องต้นได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีก็คืออยู่ในกลุ่มประเภทที่3นะครับปัญญาชั้นที่3ก็คือรับฟังอธิบายอย่างไรก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ก็คือปฏิบัติในด้านรักษาศีลภาวนาสวดมนต์ภาวนาคือสามารถปฏิบัติได้เป็นคนที่มีจิตใจดีเพียงแต่ยังขาดปัญญาที่จะปฏิบัติจิตให้บรรลุมรรคผลได้ต่างจาก ปัญญาชั้นที่1กับชั้นที่2นะครับ ก็นี่คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแบ่งเอาไว้4ชั้นด้วยกันไม่ใช่ผมมานั่งแบ่งเองนะครับไม่ใช่ผมมานั่งแบ่งเองก็ นำมาพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนบนโลกเนี่ยเกิดมาจากหลายหลากภพภูมิมากบ้างก็มาจากชั้นพรหม บ้างก็หมดบุญมาจากสวรรค์ บ้าง ก็หมดบาปมาจาก อบายภูมิทั้ง4อันมีนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานหรือ สัมภเวสีต่างๆเมื่อหมดบาปตรงนั้นเขาก็ยังคงมี กุศลให้ผลมาเกิดเป็นคนบ้าง นะครับ ทีนี้อุปนิสัยใจคออะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันไปนะเมื่อเราอยู่บนโลกนี้แล้วเราจะเจอคนประเภทใดก็ตามแต่เราต้องใช้ปัญญาเข้ามาประกอบเราจะมีความเข้าใจเมื่อเรามีความเข้าใจเราจึงไม่ต้องใช้ความอดทนนะครับพอเราเข้าใจแล้วเรายอมรับมันว่าเราจะเจอประเภทนี้เราจะ บริหารจัดการผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างไรในเมื่อเขาเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องใช้ปัญญามากขึ้นหน่อยหากทำงานร่วมกันก็อาจจะเหนื่อยขึ้นหน่อยนะครับอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจเราต้องใช้ศักยภาพส่วนตัวหรือปัญญาที่เรามีอยู่เนี่ยมาดำเนินการปรับแก้หากเกี่ยวข้องกับเรานะครับหากไม่เกี่ยวข้องกับเราก็เชิญเถิดทางใครก็ทางมัน <laughs> ใช่ไหมครับก็นำมาพูดมาคุยกัน โลกเราเนี่ยครับคนที่เกิดมาบนโลกเรา มันมีอาชีพอยู่มากมายเยอะแยะไปหมดอาชีพเนี่ยผมขออนุญาตนะครับส่วนตัวผมขอแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งคืออาชีพที่ส่งผลให้เกิด กุศลเกิดบุญอีกอาชีพหนึ่งคือส่งผล ให้เกิดการ อกุศลเกิดบาปขึ้นมานะครับทีนี้ กลุ่มแรกเนี่ย นะครับก็ไม่หนักใจ นะครับจะปฏิบัติธรรมหรือไม่ปฏิบัติธรรมแต่เขาก็ไม่ได้ทำบาปใหม่ แต่กลุ่มที่สองเนี่ย นะหากไม่ปฏิบัติธรรมเลยนี่ค่อนข้างจะลำบากเนื่องจากว่าอาชีพที่เขาปฏิบัตินั้นมันไปเกื้อหนุนส่งเสริมให้เราได้ทำบาป นะผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ทำงานอยู่โรงฆ่าสัตว์ อาชีพเพชฌฆาต อาชีพชาวไร่ชาวนา เอ๊ะ ชาวไร่ชาวนานี่มันจะไปบาปเนี่ยยังไง แถมปลูกข้าวให้เขาได้กิน นะฮะ พืชผลเกษตรต่างๆ ก็มันต้องฆ่าแมลงใช่ไหมครับ หากเกิดการฆ่าแมลงเนี่ยมันก็เป็นบาปแล้ว เพราะว่ามันชีวิตเขาเหมือนกัน มันก็เข้าสู่ข้อปาณาติบาตนั่นเองครับ ทีนี้ บางอาชีพ เราไม่สามารถจะเลี่ยงได้ เพราะเราต้องดำเนินชีวิตต้องทำมาหากินบนโลก นะครับ เมื่อต้องทำมาหากินบนโลกนี้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อเราเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่น อาชีพที่ผู้ค้าเหล้า ค้าอาวุธก็เหมือนกัน นะครับ แต่ผู้ค้าเหล้าผู้ค้าอาวุธเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ทรงปรับว่าเป็นบาปซะเลยทีเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเรื่องพ่อค้าเหล้าพ่อค้าอาวุธก่อน นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาเรื่อง อาชีพที่ส่งเสริมในการทำบาป คือพ่อค้าเหล้าพ่อค้าอาวุธเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงปรับว่าเป็นบาปหรือชั่วหรือห้ามปฏิบัติ แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสบอกว่า มิจฉาวานิชา ก็คือเป็นอาชีพที่ไม่ควรกระทำ หากเลี่ยงได้เราก็เลี่ยง หากเลี่ยงไม่ได้เราก็ปฏิบัติ แต่การปฏิบัตินั้นเราจะต้องตั้งกำลังใจให้ดีนะครับ ทรงกำลังใจให้เป็นด้วย ถ้าเราทรงกำลังใจไม่เป็นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเราไปสนับสนุนส่งเสริมให้เขาไปทำบาปนะครับ ก็เหมือนกับเรื่องเหล้าสุราเมรัยเนี่ย เราขายให้เขาแต่เราไม่ส่งเสริมนะครับ กำลังใจสำคัญ เรื่องบาปบุญคุณโทษทุกอย่างเนี่ย เขาดูที่อารมณ์ใจกำลังใจ แล้วก็เจตนาเป็นตัวร่วม เราต้องไม่มีกำลังใจในการที่จะคิดส่งเสริมให้เขา ไปดื่มสุราเมรัย เราขายอย่างเดียว ขายจริงครับ แต่ใจเราไม่รู้สึกยินดีที่เขาจะเอาไปกิน ให้ตั้งกำลังใจแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็จะเลี่ยง ในการเป็นบาปได้ นะครับ นี่คืออาชีพค้าเหล้าค้าสุรา ของเมาต่างๆนะอาชีพค้าอาวุธก็เหมือนกัน อาชีพค้าอาวุธเนี่ยเราก็ต้องทรงกำลังใจให้ดี ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยทราบนะครับ ทรงกำลังใจให้เป็น เราค้าให้เขาเราขายให้เขาอย่างเดียว เรา อย่าไปตั้งอารมณ์ใจว่าอยากให้เขาไปฆ่า สัตว์ อยากให้เขาไปฆ่าคน นะครับ ขายสักแต่ว่าขายเราต้องตั้งกำลังใจไว้ตรงนี้ เราขายเอาเงินมาดำรงชีวิตเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัว ทำหน้าที่ แต่ใจเราไม่มีอารมณ์ยินดี ไม่รู้สึกว่ายินดีหรือไปส่งเสริมยุยงสนับสนุนให้เขาไปทำลายชีวิตใครๆ เราต้องตั้งทรงกำลังใจไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะพูดสั้นๆ แล้วบาปนั้นเราก็จะไม่บาป เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ เราต้องดูสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม หรือทรงให้เราเลี่ยง เมื่อเลี่ยงแล้วเราก็มีข้อเลี่ยง เราต้องดูนี้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น สิ่งที่พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณที่ท่านมีความรู้คุณสมบัติพิเศษ มาแนะนำเราคุณสมบัติพิเศษนี่มีประโยชน์มากสุดแต่เราจะนำมาใช้ถ้าเป็นนะครับถ้ามีปัญญาสูงก็ใช้เป็นถ้าปัญญาน้อยหน่อยก็จะใช้ไม่เป็นเหมือนกับเรามีเครื่องมือที่วิเศษแต่เรานำเครื่องมือไปใช้ผิดประเภทงานอันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับมิหนำซ้ำยังเป็นโทษด้วยซ้ำ นะเอาละก็อาชีพ ค้าเหล้าค้าอาวุธผ่านไปนะครับจำกันให้แม่น อาชีพที่ส่งเสริมให้เราไปทำบาป มีมากมายหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็น โรงฆ่าสัตว์ ฆ่าแมลง ชาวไร่ชาวสวน ถ้าใครไม่ได้ไปฆ่าแมลงก็แล้วไปนะครับบางทีพลาดพลั้งไปอันนั้นก็ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเราตั้งใจที่จะฆ่ากำจัดแมลงนี่หนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งก็คือ ต้องฆ่าสัตว์เพราะว่าเป็นอาหารของคน นะครับมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอันที่สองล่ะ วิธีการเลี่ยงนะครับหรือจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ที่ต้องฆ่าชีวิตเขาเนี่ย เราต้องทรงกำลังใจนะครับทรงกำลังใจให้ดีขอขมาโทษกันให้ดี ผมพูดแบบสั้นๆง่ายๆขอขมาโทษกันให้ดีหลังจากขอขมาโทษแล้วนะครับเราตั้งกำลังใจว่าเราไม่มีใจอยากจะทำเขาเลย ให้ตั้งกำลังใจแบบนี้ก่อนนะครับ เราไม่มีใจอยากจะทำเขาเลยด้วยความจำเป็น ข้อแรกข้อที่สองหลังจากที่เราทำไปแล้ว ให้เราไปถวายสังฆทาน มีพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวรหรือผ้าสักผืนหนึ่งอะไรก็ได้ พระพุทธรูปนี่กี่นิ้วก็ได้นะครับแล้วผ้าสักผืนหนึ่งร่วมไปกับสังฆทานสังฆทานนี่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นถังๆนะครับที่เขาจัดเป็นถังเนี่ยเพื่อความสะดวกแล้วให้ใจมันจับว่าเป็นสังฆทานก็เลยยึดติดตรงนั้นกันมาสังฆทานนี่เป็นอาหารสดก็ได้เป็นอาหารแห้งก็ได้นะครับพระจะรับกี่องค์ก็ได้แต่ถ้าพระไม่ถึง4องค์ขึ้นไปเราให้แจ้งท่านว่าขอถวายเป็นสังฆทาน แต่ถ้าพระท่านนั่งอยู่4องค์4รูปเนี่ยเราไม่ต้องกล่าวก็เป็นสังฆทานโดยอัตโนมัติแต่ถ้ากลัวว่าใจเราจะไม่จับกลัวว่าอานิสงส์จะไม่เป็นสังฆทานก็ให้บอกท่านก็ได้ นะครับนี่คือหลักการหลังจากถวายทานแล้วก็ ตั้งใจอุทิศ บุญกุศลให้แบบเฉพาะเจาะจงเราทำสิ่งใดไปกับใครยังไงเราอุทิศให้เขาโดยตรงเลยนะครับและกล่าวว่าขออโหสิกรรม ให้กันและกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป ในระหว่างทุกๆวันและถ้าเราต้องฆ่าทุกวันหรือฆ่าจำนวนมากเนี่ยทุกๆวันขอให้เราสวดมนต์ปฏิบัติธรรม อันนี้ต้องยืนพื้นนะครับการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนี่ย สวดมนต์วันละนิดละหน่อย สมาธิวันละนิดวันละหน่อย นะครับหลังจากสวดมนต์ภาวนาสมาธิภาวนาแล้วให้เราอุทิศส่วนบุญกุศลและขออโหสิกรรมเหมือนกัน นะครับทำเหมือนกับหลังจากทำสังฆทานทำแบบนี้บ่อยๆทำเป็นประจำทุกวัน จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ละแต่เราทำแบบนี้แล้ว บังเอิญ หากเราตายไปเนี่ยวิญญาณเราไปถูกสอบสวนในสำนักพญายมเนี่ยเขายังไงเขาก็ต้องสอบอยู่แล้วครับ นะฮะพยานบุญเขามีพยานบาปก็มีเขาจะเรียกมาหมดครับว่า พยานบาปเนี่ยว่าเขาอโหสิกรรมให้หรือเปล่า นะครับว่าเรามีใจบาปหยาบช้าจริงไหมนะครับเขาจะบอกเราเขาจะแย้งเราเขารู้ทุกอย่างนะครับในโลกแห่งความเป็นทิพย์ไม่มีการโกหกกันได้ไม่มีการตบตากันได้ไม่มีใต้โต๊ะ นะครับทำสิ่งใดตามสิ่งนั้นเลยทันทีทันใดเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราทรงกำลังใจให้ดีเพราะว่าอาชีพ คือสิ่งสำคัญในการประกอบดำรงชีวิต ถ้าอาชีพนั้นอยู่ในประเภทที่2เป็นอาชีพที่ส่งเสริมให้เราทำบาปเป็นอกุศลให้เราทำตามนี้นะครับหากลืมลองย้อนฟังมา แล้วก็ค่อยๆปฏิบัติใจของเราไปอย่าตั้งกำลังใจให้เป็นคนใจบาปหยาบช้านะครับเพราะว่ามันจะติดพอมันติดแล้ว เวลาเราถูกสอบสวนในสำนักพญายมนี่เราลงแน่ๆเพราะเราเป็นคนใจบาปหยาบช้ามิหนำซ้ำยังเป็นคนที่ไม่รู้จักปฏิบัติธรรมและที่สำคัญคือระวังอีกหนึ่งอย่างคือบางทีเรา มีความเข้าใจผิดเป็นถูก จิตเราเป็นคนดีแต่เราไปฟัง อะไรบางอย่างมาข้อมูลบางอย่างมาก็เลยกลายเป็นการขัดแย้งนะครับเขาเรียกว่าแย้งคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้บาปมหันต์มาก อันนี้บาปแรงมากครับต้องระวังกันให้ดีนะครับเพราะเขาเรียกว่าเป็น มิจฉาทิฏฐิด้วยความเข้าใจผิด สิ่งผิดเข้าใจว่าเป็นสิ่งถูกสิ่งถูกเข้าใจว่าเป็นสิ่งผิด หากคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้เป็นคำสอนเล็กๆน้อยๆหากเราไปบิดเบือนหรือเข้าใจผิดแล้วเราไปพูด เราไปบอกคนบาปยิ่งมากขึ้นหนักมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ยิ่งต้องระวังนะครับ คลิปวันนี้ผมก็เลยต้องคุยในเรื่องของการตั้งกำลังใจเพื่อหลีกเลี่ยงบาปและวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงอาชีพที่ส่งผลให้เราเป็นบาปนะครับวิธีการไม่มีอะไรยากวิธีง่ายๆนะทุกคนก็สามารถปฏิบัติได้โดยไม่ต้องลงทุนด้วยซ้ำด้วยการบำเพ็ญเพียรภาวนานั่นเอง นะครับ ก็ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจรักในการกุศล นะครับผมก็เดาได้เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องชัดเจนอยู่แล้วชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนถ้าไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่มาเจอมาพบกันหรือไม่ติดตามกันนะครับก็ ฟังกันแล้วก็ลองคิดกันดูลองปฏิบัติกันดู เพราะสิ่งที่ผมนำมาพูดมันไม่ใช่ความรู้ของผมเป็นความรู้ที่คุณครูบาอาจารย์นำมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติ มีประสบการณ์ผ่านไปแล้วเป็นอรหันต์เข้าพระนิพพานไปแล้วนะครับ การปฏิบัติธรรมทั้งหมดนะ ท่านจะปฏิบัติแบบไหนอะไรก็แล้วแต่การปฏิบัติธรรมนั้นเพื่ออะไรครับหากมีใครถามเราเนี่ยเราจะปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไร นะหรือเราบวชพระเนี่ยเหมือนกันสมมุติเราบวชเข้ามาเนี่ยมีคนเขาถามเราว่า เราบวช เข้ามาเพื่ออะไร หรือเราปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไรมีใครตอบได้ไหมครับ ที่สุดแล้วที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงต้องการให้เราปฏิบัติธรรมหรือบวชพระเข้ามาเนี่ยเพื่อ ให้ปัญญาเราแจ้ง เพื่อให้เชื้อมันดับทั้งหมดเชื้อในที่นี้ก็คือกิเลสครับอุปกิเลสทั้งหลายให้มันดับ นะฮะให้มันวางลง พอมันวางแล้วมันก็ค่อยห่างออกไปเรื่อยๆจนในที่สุดมันตัดได้คือดับ พอมันดับก็เข้าพระนิพพาน เท่านั้นเองบวชเข้ามาเพื่อการทำให้แจ้งให้เข้าถึงพระนิพพาน เราปฏิบัติธรรมเราเป็นฆราวาสเป็นเพศครองเรือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้หญิงผู้ชาย นะที่เรามาปฏิบัติธรรมแม้เพียงนิดๆหน่อยๆตามกำลังใจที่เราปฏิบัติเราก็ปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน จะถึงหรือไม่ถึงไม่สำคัญเราตั้งกำลังใจพระนิพพานไว้ พอเราปฏิบัติ นะที่สุดถึงไหนก็คือถึงนั้นแต่กำลังใจเราต้องทรงไว้ที่พระนิพพาน และนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นะครับหากเราทำความดีครบละสังโยชน์3ได้รักษาศีลอะไรทุกอย่างครบหมดแต่เราขาดการ ระลึกถึงพระนิพพานและเข้าใจว่านิพพานไม่มีจริงนิพพานยังศูนย์อยู่ นะครับดินแดนพระนิพพานไม่มีเราก็ยังไม่สามารถ ยกระดับจิตเราเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันได้ผู้ที่จะเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันได้นั้นนอกจากการละสังโยชน์3นะครับจะต้อง เข้าใจ และเชื่อรักในดินแดนพระนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าบอกให้มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เข้าไว้นะครับใครเขาจะบอกว่าศูนย์อันนั้นมันเรื่องของเขาแต่เราไม่ต้องศูนย์หรอกครับถ้าเรา ผมเชื่อว่าท่านที่มาดูช่องนี้ ต้องมีความ เชื่อในองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อท่านสอนง่าย เข้าใจง่าย ปฏิบัติง่าย และผมเชื่อว่าเข้าถึงง่ายครับ หากเรามีความเข้าใจจริงๆ สมัยพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงปรารถนาให้ทุกคนบรรลุมรรคผล แต่ไม่ได้หวังว่าทุกคนจะต้องบรรลุ พระองค์จึงสอนแบบง่ายๆ ไม่มีตำราอะไรยุ่งยาก สอนครั้งเดียวบางทีสอนครั้งเดียวแล้วก็ไปปฏิบัติกันเลย บ้างก็เข้าป่าไปเลย บ้างก็ปฏิบัติกันไปเลย ครั้งเดียวปฏิบัติกันจนบรรลุมรรคผลบ้างไม่ทันออกจากป่าก็บรรลุมรรคผลในป่าเลยก็มี บ้างบรรลุมรรคผลกันในบ้านที่เป็นเพศของเรือน นี่เห็นไหมครับ การปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาไม่ ขออภัยครับ การปฏิบัติธรรมเขามุ่งเพ่งดูกันที่อารมณ์ใจ เขาไม่ได้พุ่งไปดูที่ ประโยคคำศัพท์ที่ยุ่งยากซับซ้อนหรือกริยาท่าทาง การจะปฏิบัติธรรม จะบรรลุได้หรือไม่นั้นจงปฏิบัติในสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา และจงละส่วนสุดสองอย่าง นะครับ อย่าอยาก นะครับ อยากอะไรเราก็ไม่อยากนะครับ จงอย่าทรมานกายด้วย ผมเห็นนะฮะผมเห็นมามาก ตั้งแต่ผมจำความได้จนถึงบัดนี้ บังคับนะครับ ปฏิบัติธรรมต้องบังคับกันเอาเป็นเอาตาย นะฮะ เพื่อให้จิตมันถอยออกจากกิเลสบังคับได้นิดหน่อยก็พอดูที่กำลังใจนะครับ เรามาหาวิธีการสร้างกำลังใจให้อารมณ์ใจกำลังใจกำลังจิตของเรามันเข้าถึงแบบง่ายๆดีกว่า และการบรรลุก็จะบรรลุแบบง่ายๆบังคับให้ตายกำลังใจมันจะ เครียด มันจะกลุ้มนะครับบางคนก็เป็นบ้าเป็นหลังไปเลยก็มี เปิ๊บไปเลยนะครับไม่เอาแล้วเครียด ไม่ได้ครับต้องปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านทรงผ่านมาแล้วและหลวงพ่อฤาษีลิงดำคุณครูบาอาจารย์นะครับสืบกันมาอันมีหลวงพ่อปานอันเป็นครูใหญ่เนี่ยท่านผ่านมาแล้ว นะครับท่านเห็นมาแล้วท่านก็นำเทคนิคตรงนี้มาแนะนำนะครับผมลองปฏิบัติตามดูก็จริงนะครับ จริงนะครับผมก็พูดได้แค่นี้ผมไม่ทราบจะพูดอะไร นะฮะแล้วก็เรื่องของกรรมนะครับอีกนิดนึง ตบท้ายเรื่องของกรรมเนี่ยมันละเอียดซับซ้อนมากยากที่ปุถุชนจะเข้าใจปุถุชนที่ไม่ได้ คุณสมบัติพิเศษนะครับที่เป็นปุถุชนธรรมดานะฮะไม่ได้คุณสมบัติพิเศษในเรื่องของทิพจักขุญาณเนี่ย อธิบายไปอย่างไรก็คงจะเข้าใจยากแต่ถ้าได้ทิพจักขุญาณแล้วหรือทำจิตเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าร่วมด้วยเนี่ยจะมีความเข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งบางทีนะครับ เหตุที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยในวันนี้เรานึกย้อนดูเราไม่เคยก่อเหตุนั้นแต่ถ้าเราย้อนไปในอดีตชาติเราได้ร่วมในการก่อเหตุนั้นไว้ครับ กรรมนั้นมันก็ผลมันก็มาเกิดให้ผลเราในชาตินี้วันนี้นะครับทุกอย่างเป็นปัจจัย นะฮะมีเหตุมีปัจจัยของเขาผลจึงเกิดขึ้นนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจน เกือบครึ่งชั่วโมง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ชมแล้วถ้าชอบก็กดไลค์ให้นิดนึง ผมจะได้ทราบนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมควรจะทำต่อไหมหรือผมจะเลิกทำไปเลยนะครับ หรือว่า จะเปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็รัก ตั้งใจโฟกัสตั้งเป้าหมายในการทำเรื่องแบบนี้แล้ว สมมุติท่านเข้ามาชม1ล้านคน ติดตาม1ล้านคน บรรลุ1คน ผมถือว่าผมบรรลุความสำเร็จแล้ว ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในเบื้องหน้าทันตาเห็นขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ปรารถนาตั้งเป้าหมายไว้อย่างไร ขอให้ไปสู่เป้าหมายด้วยการ เริ่มลงมือปฏิบัติหรือ take action นั่นเองครับ สวัสดีครับ